การปฏิรูปกองทัพในด้านที่สองครับ เราต้องเอากิจการที่ไม่ใช่การรบกิจการที่ไม่ใช่การป้องกันชายแดนออกจากมือของทหารมือของกองทัพ รวมถึงประเด็นความมั่นคง ภายในประเทศ ก็ต้องไม่ผูกขาดอำนาจไว้ที่กองทัพ นั่นคือการยุบกอรมนหรือกองอำนวยการรักษา ความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ทุกท่านครับแม้กอรมนนั้นจะอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเราไปดูโครงสร้างภายในของรมนจะพบว่าบุคลากรส่วนใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่มาจากกองทัพทั้งสิ้นครับ กองทัพใช้กอรมนนี้เป็นแขนขาในการสั่งการหน่วยงานในกระทรวงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยศึกษาธิการหรือสาธารณสุข กลายเป็นสร้างรัฐซ้อนรัฐขึ้นมาครับ ยัดเยียดและขยายอำนาจความมั่นคงแบบทหาร มาใช้กับการจัดการความมั่นคงภายใน เปลี่ยนประชาชนที่เห็นต่างเป็นศัตรู เราไม่สามารถจะเอาความมั่นคงภายใน มาผูกขาดกับกองทัพได้ หน่วยงานที่จะรับผิดชอบด้านความมั่นคงภายในนั้นจำเป็นที่ต้องมีทัศนะที่กว้างไกลทันโลกยึดมั่นในประชาธิปไตยเข้าใจในหลักสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพไม่ใช่คิดแบบทหาร ดังนั้น เราจำเป็นต้องยุบกรมน และสิ่งที่ควบคู่กันไปครับ ก็คือการยกเลิกกฎ การใช้กฎอัยการศึกในจังหวัดชายแดนใต้ พรรคก้าวไกลเชื่อครับว่านี่คือปัจจัยแรกที่จะนำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ได้ ทุกท่านทราบไหมครับว่า ในจังหวัดชายแดนใต้ ตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสภาวะยกเว้น หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า the state of exception ด้วยเหตุผลเพราะมีสถานการณ์รุนแรงไม่ปกติในพื้นที่เป็นเวลามากว่า สิบแปด ปี เป็น สิบแปด ปี ที่เราให้ความชอบธรรม ในการใช้ความมั่นคงแบบทหารจัดการกับความมั่นคงภายใน เป็น สิบแปด ปีที่ทหารมีอำนาจล้นเกิน ภายใต้กฎหมายสามฉบับได้แก่กฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินและพรบความมั่นคง ผมพูดให้เห็นภาพครับว่า กฎหมายสามตัวนี้ ทำให้เกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ รัฐสามารถประกาศเคอร์ฟิว ไม่ให้ประชาชนออกจากบ้าน ทหารสามารถบุกตรวจค้นบ้านเรือนประชาชนโดยไม่ต้องมีหมายศาล ความเสียหายใดๆที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ประชาชนจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายไม่ได้ สามารถใช้อำนาจตามกฎอัยการศึก จับคนเข้าค่ายทหาร โดยไม่มีหมายจับเป็นเวลาเจ็ดวัน และยังสามารถใช้พรกฉุกเฉินควบคุมตัวต่อไปได้อีก เจ็ดครั้งละเจ็ดวัน ไม่เกินสามสิบวัน ซึ่งนี่คือ หลุมดำครับที่เอื้อให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนและสร้างความไม่ชอบธรรมให้กับอำนาจรัฐ ต้องกราบเรียนว่าการใช้อำนาจที่ล้นเกินโดยไม่มีการ ตรวจสอบหรือถ่วงดุลเช่นนี้ ไม่ใช่เพียงจะไม่ได้คลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่นะครับแต่กลับจะทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจ กลับให้เกิดความคับข้อง ใจให้กับคนในพื้นที่ แล้วไม่ได้ทำให้สถานการณ์ได้คลี่คลายดีขึ้นเลย ดังนั้นครับนอกจากจะยุติกฎอัยการศึกในสามจังหวัดชายแดนในจังหวัดชายแดนใต้แล้วพรรคก้าวไกลจะปรับปรุงกฎอัยการศึกทั้งเนื้อหาและขอบเขตการใช้งานให้อยู่ภายใน ยามศึกสงครามเท่านั้น และทั้งหมดนี้ครับจะเป็นเงื่อนไขพื้นฐานสำคัญ สำหรับกระบวนการสันติภาพ ที่นำโดยพลเรือนตลอดจนเป็นการเปิดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการสร้างสันติภาพที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมและแสวงหาฉันทามติร่วมกัน